สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์ แทรกเตอร์นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้มี <coughs> มาแนะนำโครงเทเลอร์นะครับ เป็น เพลาสิบล้อนะครับ ความยาวก็จากคอนี่ สุดเทเลอร์สี่เมตรนะครับ ความกว้าง เมตรสิบนะครับ ถ้านับจากล้อยางก็เมตรเจ็ดสิบ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวพาไปชมผานมือสองด้วยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นผานหกนะครับ ของคูโบต้านะครับ ผานสวยๆ สภาพเดิมๆ พร้อมใช้งาน ส่วนตัวนี้ก็เป็นของอิสกินะครับ เดิมๆเหมือนกันครับ พร้อมใช้งาน ใบยังเต็มอยู่นะครับ ผานก็เริ่มต้นอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผานห้านะครับ ของคูโบต้า ตาช้าง เดิมๆสวยๆทุกพวงครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ทางเฟซ ทางเพจ Facebook โกมินแทรกเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นริปเปอร์ สี่ขา ตัวนี้ก็จะเป็นผานบูเบิก ของตาช้างนะครับผานสี่ สภาพสวยๆเหมือนกันเดิมๆครับผม ของตาช้างครับพวงนี้ ผานสวยๆยังเต็มอยู่เลยครับใบผาน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผานสาม ตัวนี้ผานสามรถไถฟอร์ดนะครับ สภาพสวยๆใบเต็มๆกันเลย เดี๋ยวพาไปดูผานสามในบ้านในบ้านก็มีนะ ผานสี่ ร้านตั้ง อยู่ตำบล บ่อลังอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับร้านตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ หน้าร้าน มีป้ายกาแฟ นี่ก็เป็นริปเปอร์ ส่วนนี้จะเป็นผานสี่นะครับ รถไถฟอร์ด สภาพสวยๆ ทุกพวงเดิมๆนะครับ ใช้งานกันยาวๆเลยไป ร้านติดถนนใหญ่นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ